สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านหนึ่งผม gongza ครับวันนี้ในเกม Palworld กันอีกแล้ว วันนี้จะมาพูดถึงม้าตัวนี้นะครับ เป็นม้าที่ผมใช้งานหลาย ๆ คลิปมาก ๆ ซึ่งหลายคนก็สอบถามมาว่า พี่หาจากไหน พี่ทำยังไงให้มันไวนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการฟักไข่การหาในส่วนของม้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำวิธีในการสร้างให้มันไว ให้มันวิ่งไว ให้มันโจมตีแรงนะครับ โอเคทำยังไงนั้นก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ
และตอนนี้ Call of Duty Modern Warfare สาม เพิ่งเปิดตัวกันมา
Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับ มีทั้ง สอง แบบครับ ทั้งใช้ ยู ไอ ดี หรือว่าใช้แบบ ไอ ดี Pass นะครับ สะดวกทางไหนไปทางนั้นเลย บอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
ซึ่งม้าตัวที่ผมใช้นะครับก็คือตัวนี้ครับเฟงโลบนะครับเป็นม้าประเภทเป็นกลางหรือว่าเป็นธาตุธรรมดาเลยนะครับไม่ใช่เป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุน้ำแข็งธาตุอะไรเป็นธาตุปกติเลย ซึ่ง หลายๆคนก็สอบถามกันมาเยอะมากว่าพี่ครับหาตัวนี้จากไหนนะครับอ่ะอย่างแรกเลยตัวนี้เป็นตัวที่หาได้ อ่าตอนเลเวลยี่สิบห้านะครับจะเป็นบอสนะครับบอสอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งหาเจอยังไงอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยบางคนหาไม่เจอทั้งที่มันอยู่ตรงนี้นะครับแต่หาไม่เจอเดี๋ยวผมพาไปดูครับพอวาร์ปมาถึงตรงนี้นะครับเราก็ ใช้ตัวอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับ หรือเราจะล่อนมาได้แต่ว่าล่อนไม่น่าถึงนะครับวิ่งมาให้ติดตรงนี้นะครับ ค่อยๆลงไปก็ได้นะถ้าไม่ไม่มีของนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้เวลยี่สิบห้านะ เฟงโหลบตัวนี้นะครับนี่ลงมา ปุ๊บ ซึ่งถ้าเราขี่สัตว์ลงมามันจะเลื่อนไม่ลดนะครับแต่ถ้าโดดลงมาเองเลื่อนลดนะนี่ลงมามันจะเป็นถ้ำทางนี้นะครับอยู่ใต้น้ำตก เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ หลายๆคนสอบถามเยอะมากจริงๆสำหรับม้าตัวนี้เพราะผมชอบเอามาใช้แล้วมันไว เนาะซึ่งไวไวเพราะอะไรแต่ผมเดี๋ยวผมพูดให้ฟังอีกทีนี่ก็จะเกิดตรงนี้นะครับก็จะเกิด มีในส่วนของกล่องด้วยแล้วก็มีในส่วนของเหล็กให้ฟาร์มด้วย นะครับก็จัดการได้เลยอันนี้ไม่ยากแน่นอนนะครับเป็น น่าจะเป็นตัวที่จัดการไม่ยากเพราะมันเป็นธาตุธรรมดาก็โดน skill อะไรต่างๆแป๊บเดียวก็ตายครับแต่ว่าให้เก็บนะครับไม่ใช่ฆ่านะ <laughs> ให้เก็บเนาะ ซึ่งอันนี้ผมก็มีเยอะแล้วแต่เก็บไปไว้เพื่อไป ไปอัพก็ได้นะครับอืมก็แนะนำให้ ให้มาเก็บกันไว้นะครับ เป็นม้าที่วิ่งไว ผมชอบนะอืม เวลยี่ห้าผมคิดว่าเวลยี่ห้าเนี่ย ไม่ไม่ยากแน่นอนนะครับเริ่มต้นมาผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ เล่นกันแป๊บเดียวนะเวลยี่ห้านะครับ เนี่ยก็จับให้ได้นะครับนี่คือง่ายๆแค่นี้เลย ตัวนี้ อ่าจับยากเหลือเกินแต่ว่าผมผมบอกไว้ก่อนนะครับตัวที่เป็นบอสนะครับ สำหรับผมผมไม่แนะนำให้เอามาขี่ เพราะอะไรเพราะว่าสังเกตว่าตัวตัวเนี้ยเฟิงโหลบเนี่ยมันจะมีเขาใช่ไหมดังนั้นบางทีเราวิ่งเนี่ยถ้าเราเป็นบอสเนี่ยอย่างตรงเนี้ยอาจอาจจะติดก็ได้หรือว่าลงดันเนี่ยติดแน่นอน ซึ่งเฟงโหลบเท่าที่ผมลองไปเล่นมา มันมีจุดที่ติดนะแต่ว่า ไม่ได้ติดทุกจุดแล้วกันต้องบอกงี้ มันมีแค่จุดเดียวเองมั้งที่ผมลองวิ่งมามันติดนะครับเท่าเท่าเท่าที่ลงดันมาเยอะๆนะเออแต่ถามว่าไม่ติดเลยไหมก็ไม่ใช่มีติดอยู่จุดเดียวครับ แล้วก็ความสามารถของของเขาที่ผมชอบนะไม่ใช่เรื่องความไวนะ มันกระโดดได้สองทีแค่นั้นเองหลักๆอ่ะที่ผมชอบอ่ะอ่ะหลังจากเราหลังจากเราจับบอสมาได้นะครับอันนี้คือบอสก่อนนะครับเพราะจุดเกิดจะมีสองที่จุดเกิดจะมีสองที่ต้อง บอกก่อนทำไมต้องให้จับบอสฝั่งนี้นะครับเพราะว่า เฟงโลบเนี่ยจะเกิดอีกที่หนึ่งนะครับอีกที่หนึ่งที่เกิดก็คือช่วงตรงนี้ฮะ อ่าดูนี้ก็ได้ดูข้อมูลก็ได้จะง่ายกว่าแบบชัดเจน นะหลายๆคนก็สอบถามมาว่าตัวธรรมดาเกิดที่ไหนเพราะว่ามันเป็นมอนที่สำหรับผมนะ ถ้าคุณเลเวลยังไม่ถึงสามสิบ up up การจะไปจับตัวเนี้ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่า มอนมันค่อนข้างจะ อยู่ในจุดที่เลเวลเยอะมากนี่ครับหาเจอแล้ว <laughs> โอ้อยู่ไกลมากก็ถิ่นที่อยู่ของเขานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ด้านซ้ายล่างจะเยอะมากเป็นพิเศษ รวมถึงข้างบนนี้ ซึ่งจุดพวกนี้ผมเชื่อว่าเริ่มเกมมาคงเป็นไปไม่ได้ที่ไปจับมัน นะครับดังนั้นผมก็มีวิธีการฟักไข่นะครับเอาตัวที่ฟักง่ายๆมานะเดี๋ยวมาบอกว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับซึ่งก่อนจะไปจุดฟักไข่อ่ะเดี๋ยวมีคนถามว่าพี่แล้วอานอยู่ตรงไหนอ่ะน่าจะมีคนถามนะครับ ก็เฟงโหลมก็เป็นตัวละครที่มีอานอยู่ที่ อ่าสักครู่ขอหาก่อน <laughs> เพราะว่าผมอัพไปหมดแล้วจริงๆเวลไม่เยอะนะจำได้ว่ายี่สิบ ยี่สิบต้นๆนี่เองนะนี่ฮะยี่สิบหก อืม ก็เท่าเลเวลบอสเลยนะครับก็ถ้าได้บอสแล้วน่าจะน่าจะจับได้ไม่ยากเนาะสำหรับเฟงโหลบ saddle นะครับสำหรับเอ่อที่ขี่ถ้าไม่ craft ก็ขี่ไม่ได้นะ มาในส่วนของการฟักไข่ครับซึ่งผมก็ได้จัดวางไว้แล้วว่ามีตัวอะไรที่สามารถใช้ผสมกันเพื่อได้เฟงโหลบบ้างซึ่งแต่ละตัวเท่าที่ผมคัดมาให้เนี่ยจริงๆมาขึ้นหน้าเว็บให้ดูก่อนมันมีเยอะมากนะครับมันมีหลายตัวซึ่งบางตัวก็ผสมกับตัวที่แบบโอ้โหกว่าจะจับได้นี่ยากมากนะครับซึ่งนี่คือคัดมาให้แล้วว่าตัวไหนผสมกับตัวไหนได้เฟงโหลบมั่งอ่ะอย่างแรกเลยหมูป่าหมูป่านี่หาง่ายอยู่แล้วคือตัวพวกนี้ผมคงไม่ต้องบอกจุดเนาะเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะหาง่าย นี่ตัวนี้ผสมกับตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือต้นเกมก็เจอเลยเพราะมันเดินแถวบ้านเราเลยนะครับรวมถึงตัวนี้ นะครับ ผสมอันนี้เพนกวินผสมแมวตัวนี้ผสมเพนกวินกับตัวนี้ผสมแมวนะฮะ อันนี้คัดมาให้ละ Direwolf นะครับ Deerhound นะครับหรือว่าเป็นหมาป่าผสมกับตัวนี้อันนี้ก็แถวบ้านก็เจอกับหมาป่าผสมกับวัวนะครับ รวมถึงตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นอยู่ใกล้ๆบล็อกใกล้ๆบอสนะอ่าบางคนอาจจะไม่ทราบ อันนี้จะอยู่ใกล้ๆบอสตัวนี้เลยนี่แถวๆนี้จะเกิดหมดนะครับ แถวๆเนี้ยแถวๆที่เป็นแม่น้ำจะอยู่ในน้ำนะ ใกล้ๆบอสตัวนี้มีแน่นอนเวลสิบเจ็ดนะครับอืมผมพยายามหาให้แบบไม่เกินยี่สิบห้านะ อ่ะ ตัวนี้ ผสมตัวนี้ได้ผสมหมาเออผสมจิ้งจอกอันนี้ผสมตัวไฟฟ้า ตัวนี้ก็เกิดตามภูเขานะอันนี้ก็ลองลองหากันดู มันเริ่มต้นอยู่ละตัวนี้ผสมกับนกฮูกนกฮูกนี่ก็อ่าอยู่กลางคืนนะเกิดแค่กลางคืนนะครับก็แถวบ้านก็เจอนะครับ อ่ะแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งตัวนี้ที่เป็นบอสนะครับที่ผมบอกไป มานั่งอ่านชื่อคงคง <laughs> เยอะไปหน่อยตัวนี้อยู่นี้นะครับบอสที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ก็อันนี้ก็ผสมกับแกะแกะนี่โหไม่ต้องพูดนะฮะอ่ะมีมอนโจมตีแล้วเนี่ยจัดการแป๊บโอเค เคลียร์หมดถึงไหนแล้วนะ <laughs> เอ่อถึงตรงนี้นะนี่ผสมกับแกะอันนี้ผสมกับตัวนี้อันนี้ก็หาโหเกิดเริ่มต้นเลยแล้วก็ผสมกับตัวนี้ตัวนี้ก็หาไม่ยากนะ ที่ผมเรียกว่าอีวุยอ่ะเออแล้วก็ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นค่อนข้างเกือบหมดนะเอออันนี้แล้วก็อ่านี่เสริมครับแมวผสมตัวนี้ได้แล้วก็แมวตัวนี้ผสมนี้แมวตัวนี้เป็นบอสนะครับอืมอันนี้ก็เวลสิบเจ็ด สิบเจ็ดเหมือนกันมั้ง อยู่ตรงนี้นะครับนี่ อยู่ทางขวา นะฮะประมาณนี้สำหรับตัวที่ผสมได้เฟงโลบรวมไปถึงเฟงโลบผสมเฟงโลบได้เหมือนกันแต่ว่าการที่คุณจะได้ stat เทพๆนะครับ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ที่มี stat โชคดีก็คือมาจากตัว shiny นะ shiny ก็คือตัวที่จะใหญ่กว่าแล้วก็จะมีวิ่ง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 อยู่ตอนจะจับลมกรดคือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อันนี้ควรมีเพราะว่าจะทำให้เฟงโลบวิ่งไวมากๆนะครับดื้อรั้นอันนี้คือจะบวกโจมตีสามสิบ ลบความเร็วห้าสิบจริงๆถ้ามี เอ่อดุร้ายด้วยอ่ะก็จะคุ้มค่ามากแต่ว่ายังหาไม่เจอก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสแค่นี้ก็ถือว่าวิ่งไวตีแรงในระดับหนึ่งแล้วนะครับจริงๆผสมอีกได้นะเออแต่ก็อยู่ที่เราฮะ ซึ่งการผสมก็เหมือนเดิมครับตัวผู้ตัวเมียมาผสมกันเลย ซึ่งก็มี list หน้าเว็บไปดูกันได้นะครับอันนี้คือคร่าวๆสำหรับตัวที่ผสม ซึ่งอันนี้คือตัว shiny นะ shiny มันจะมีโชคดี นะครับบอกไว้ก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยผมได้ตัวนี้ shiny มาใช่ไหม ผสมกับตัวนี้ ถ้าตัวนี้มีลมกรดเห็นไหมก็มีโอกาสที่จะติดลมกรด กับโชคดีเห็นไหมอันนี้คือง่ายๆเลยนะครับซึ่งก็ต้องเอามาฟักไข่นะครับซึ่ง part ฟักไข่ผมทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับไปดูกันได้นะครับว่าฟักยังไงทำยังไงให้ไข่มัน รายละเอียดทุกอย่างนะครับไปดูที่คลิปฟักไข่แล้วกันเนาะซึ่งนี่คือมาแนะนำทุกอย่างก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบใช้อ่านแล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ การใช้ skill นะครับตัวนี้ผมแนะนำนะครับอันนี้สำหรับผมนะหรือคุณจะใช้ skill อื่นก็ได้แต่ผมผมแนะนำประมาณนี้ระเบิดน้ำนะครับ ระเบิดน้ำเป็น skill ที่ ควรใช้เป็น skill แรกนะครับตอนโจมตีศัตรู นะครับใช้ใช้โจมตีก่อนหนึ่งหนึ่ง skill แล้วใช้ skill น้ำแข็งยักษ์ต่อรู้สึกว่าถ้าศัตรูมันติดน้ำอยู่มันจะติดน้ำแข็งนะเท่าที่ผมลองใช้มานะแล้วมันก็จะเพิ่ม damage ด้วย พายุเมฆอันนี้เอาไว้วิ่งก็คือกด E ทำให้เฟงโหลบวิ่งนะครับยิ่งเฟงโหลบไว เอ่อความเร็วในการวิ่งก็ยิ่งยิ่งไกลนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมทำผมจะทำประมาณนี้อันนี้เวลมันน้อยนะน่าจะตายมั้งเนี่ย เอาไปไหนวะเออช่างมันเถอะ ก็คือโยนไปหนึ่งทีแล้วก็น้ำแข็งใส่ นี่คือเซต skill ที่ผมใช้ด้วยนะครับก็เซต skill พวกนี้เลเวลถึงมันเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องอ่ามานั่งใส่ใส่ skill เลือกได้นะครับก็ลองเอาไปใช้งานกันดูเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผม ค่อนข้างแนะนำแล้วก็ craft ไม่ยากฟาร์มไม่ยากตัวนี้ค่อนข้างเก่ง นะครับ damage ดีวิ่งไวกระโดดสองที่นี่นี่คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดแล้ว คือถ้าคุณวิ่งวิ่งอ่ะคุณสามารถกระโดดจากจุดนี้ไปจุดนี้ได้เลยนะครับอ่ะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำและหลายๆคนถามมาเยอะมากนะครับก็เลย มาทำคลิปให้ดูกันนะครับเพราะว่าอันนี้คือผมแนะนำแบบสำหรับมือใหม่เริ่มต้นเลยนะเพราะว่าการที่คุณจะไปจับเฟงโลบแถวๆเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนนะครับก็ฟักไข่ดีที่สุดฟักไข่มาเพื่อเอาตัวเล็กเอาเฟงโลบตัวเล็กมาเพราะถ้าเป็นบอสมันจะวิ่งผ่านบางจุดไม่ได้โอเควันนี้มานี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นั้นทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ